เฮ้ยชีวิต
อยากโดนของดำหรือไง
โอ้โห
ทำไงก่อน
ขอชีวิต
ทำไงก่อน
นี่เดี๋ยวผมหายีโมดไอ้เนี่ยมายืนมายืนมายืนใกล้
อ่าอ่า อ่าดูดิเซ่นะ
ๆไม่ใช่มายืนใกล้ๆเลย
อีโหมดอะไรวะ อะดู
นี่
นี่ไง
อีเซ
เฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้
โคตรแย่อะ
โอ้ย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 เสียวเสียวเซาเซาเซา
พอพอค่อยขำแข็ง
เออ
มันก็อยากรู้ว่า เนี่ยนอก
มีการชวนด้วยนะมีการชวนด้วยนะ
เออมาเร็วนอกมาเร็วให้เบอร์เกอร์ดู
มา ผมอยากดูผมอยากดูผมอยากดูดูทุกคน
โอ้โหวันนี้มาด้วย
นี่เราเป็นเราเป็น
กำลังไปกำลังไป
ไปดูเร็วๆมือก็ออกเร็ว
อมเร็วอมอมเร็ว โอ้กลืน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  ไปดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว